คานิซาเลสไปเสียแล้ว เพชรโกศลได้เป้าหมายสำรองคนใหม่ คาร์ลอส คานิซาเลส แชมป์โลกปกติรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBA ชาวเวเนซุเอลา ซึ่งเป็นเป้าหมายสำรองของเพชรโกศลกรีนซึดะ รองแชมป์โลกอันดับที่ 11 ของ WBA และอันดับที่ 6 ของ WBO ชาวไทย ได้เสียแชมป์ไปเสียแล้ว หลังจากโดนเอสเตบาน เบอร์มูเดสซาลาดรองแชมป์โลกอันดับที่ 10 ผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกัน ที่อาศัยความได้เปรียบของรูปร่างและสดกว่า เดินบทเบียดจนยุบก่อนจะถูกจ้วงหล่น2ครั้งในยกที่ 6 จนหมดสภาพ ในการชกที่สังเวียนประเทศเม็กซิโก บ้านของผู้ท้าชิง ในคืนวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่น หรือตรงกับเช้าวันเสาร์ของประเทศไทย ซึ่งรายละเอียดการชกนั้น เริ่มยกแรกผู้ท้าชิงเจ้าถิ่น อาศัยรูปร่างและพละกำลัง เดินบทเข้าหาเจ้าของตำแหน่งทันที ก่อนการชกในยกที่2นั้นยังคงเป็นไปในรูปแบบเดิม กลางยกคานิซาเลสสวนหมัดได้จังๆ จนเบอร์มูเดสหน้าหงาย ปลายยกแรกหมัดกันอย่างสนุกและขึ้นยกที่3 เบอร์มูเดสยังเดิน แต่คานิซาเลสนั้นยังพยายามดึงจังหวะที่2อย่างไรก็ดี เบอร์มูเดสอาศัยความสดและยาวกว่า เดินออกหมัดไปเรื่อยๆ จนเจ้าของตำแหน่งเริ่มยุบ และระหว่างเดินลุกไล่ในยกที่ 6 ก็จบจังหวะขว้างขวาเข้าเต็มคาง ส่งร่างของเจ้าของตำแหน่งหงายท้องลงไปนับ 8 ทันที แต่ดูแล้วสภาพแย่เต็มทน เบอร์มูเดสวิ่งมาขว้างซ้ายใส่เต็มอีกหน คานิซาเลสก็ล่วงลงไปอีก คราวนี้กรรมการโบกมือยุติการชกไปในทันทีทำให้เบอร์มูเดสกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ไปในทันที ซึ่งก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าคาร์ลอส คานิซาเลสนั้นได้ถูกทางกรีนซึดะวางให้เป็นเป้าหมายสำรองของเพชรโกศลกรีนซึดะ หากว่าทางฮิโรโตะเคียวกุจิ super world champion รุ่นนี้ของ WBA ยังคงติดภารกิจออกไปชกนอกบ้านอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นทางกรีนซึดะยิมจึงได้ปรับแผนให้เพชรโกศลมุ่งเป้าไปที่แชมป์เส้นปกติของ WBA แทน หากไม่สามารถที่จะขึ้นชกกับเคียวคุจิได้ในเร็ววันตามสัญญาใจที่ให้กันไว้ และหลังจากวันนี้ไปเป้าหมายใหม่ของเพชรโกศลก็คือเอสเตบาน เบอร์มูเดสซาลาดแชมป์โลกปกติคนใหม่ในรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBA ชาวเม็กซิกันนั่นเอง